สวัสดีค่ะ คุณกรภัทรคะ
ครับพี่ม่อนสวัสดีครับผม
ค่ะหุ้นที่แนะนำจากเมื่อวานนี้ก็ยังยืนอยู่ไม่ว่าจะเป็น ไอ วี แอล โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะคะ
ครับ
อืมก็เป็นไปตามอู้ทะลุมาที่หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดบาท
ครับ
อ่า
ก็ภาพตลาดก่อนนะพี่ม่อน
อ่าเชิญค่ะ
ตัวตัวเซ็ตก็จะเป็นแบบนี้นะที่เราคุยกันเมื่อวานก็คือก็คงขึ้นแคบๆปัจจัยเรื่องเดิมครับสิ่งที่ตลาดรออยู่คือผลประกอบการไตรมาสสองนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือไอ้ก้อนเนี้ยต้องออกมาทั้งหมดนะครับเพราะว่าโดยรวมแล้วมันเป็นตัวที่กดให้ตลาดไม่ไป
อืม
นะครับเพราะ sector หลักๆในส่วนใหญ่เนี่ยกำไรไตรมาสสองไม่ค่อยดี
ค่ะ
ก็มาดูว่าตัวเลขที่ไม่ค่อยดีเนี่ยมันแย่กว่าตลาดคาดไหมนะครับแต่โดยรวมอย่างที่ผมเคยได้เรียนไปว่าตัวเลขโดยรวมที่ออกมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับผลประกอบการไม่ได้แย่กว่าคาดนะครับ
ค่ะ
นั่นก็ทำให้หุ้นเองเนี่ยก็ค่อยๆฟื้นตัวดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
ในหลายๆตัวด้วยกันก็คือเริ่มมองไปข้างหน้านะครับก็ลองฟังเทปเมื่อวานแล้วกันนะครับว่าอุตสาหกรรมหลักๆนะครับในช่วงไตรมาสสามที่น่าจะ
ค่ะ
perform ดีเนี่ยนะครับมี sector ไหนบ้างนะครับที่ตลาดเองก็ก็ถ้ามองข้ามไปพรุ่งนี้ก็จะเป็นภาพของการบวกแคบๆแบบนี้นะพี่มอนก็จะมีแนวต้านหนึ่งห้าแปดห้า
ค่ะ อืม
หนึ่งห้าแปดเจ็ดนะครับแนวรับก็หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดห้านะครับก็ถ้าเราดูในส่วนตัวภาพของตัว
อืม
technical chart นะครับ
อืม
มุมที่ดีเล็กๆก็ค่อยๆยกโลขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ค่อยๆไต่ระดับขึ้นมานะครับก็มีภาพของการค่อยๆทำจุดสูงใหม่นะครับรอบนี้ก็คือจุดสูงก็ควรจะยืนสูงกว่าหนึ่งห้าแปดหกอ่ะก็คือต้องไปเหนือหนึ่งห้าแปดเจ็ดให้ได้
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นภาพที่เป็นแนวโน้มเชิงบวกนะครับต่อตลาด
อืม
เทรนตลาดยังมองค่อนข้างดีว่ามีโอกาสนะครับที่จะเลือกทางในในช่วงเดือนนี้แหละนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวรอดูกันว่ามันจะเป็นเชิงบวกอย่างที่เราคิดไหม
อืม
ก็โดยรวมมาดูหุ้นรายตัวกันบ้างนะครับตัว
ค่ะ
บำรุงราษฎร์ก็บอกว่าตัวใหญ่ๆนะครับแนะนำแล้ว perform ดีนะนะครับทั้งจุดเข้าแล้วก็เบรกแนวต้านที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดไปแล้วหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทไปแล้วด้วยนะครับพี่มอน
ค่ะ เบรกไป
มาที่มาที่หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดแล้วนะครับคือขึ้นมาแบบนี้เองเนี่ยด้วยความชันแล้วก็ความเร่งนะครับก็แสดงว่าหุ้นเองเนี่ย
ค่ะ
กำลังมีแรงหนุนเชิงบวกเข้ามานะครับ
เออใช่ ๆ ชันมาก
แล้วก็คือถ้าเราดูตัว pattern ของตัวบำรุงราษฎร์เองเราเห็นว่าเขาลงมาไม่ใช่หนึ่งปีนะพี่มอนลงมาสองปีกว่านะครับเกือบสามปีเลยตั้งแต่ปีหนึ่งห้า
ค่ะ ค่ะ
ประมาณกลางปีหนึ่งห้านะครับนั่นเป็นตัวที่บ่งชี้อย่างหนึ่งว่านักลงทุนมีการลด position ของตัวบำรุงราษฎร์ออกมาเยอะมากนะครับก็เป็นหุ้นในลักษณะที่ถือครองน้อยนะครับคือ under own นั่นเองนะครับแล้วพอดูเหมือนมีปัจจัยหนุนเชิงบวกเข้ามานะครับภาพอุตสาหกรรมดูเหมือนจะเอ๊ะเริ่มเปลี่ยนเป็นบวกเล็กๆละหลังจากที่ดูไม่ค่อยมีความหวังเลยในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ย ก็ดูเหมือนมีผู้ป่วยต่างชาติก็มีสัญญาณที่ดีขึ้นทิศทางผลประกอบการก็ดูน่าจะดีนะครับหุ้นก็น่าจะค่อยๆฟื้นขึ้นมาแนวต้านต่อไปดูที่หนึ่งร้อยแปดสิบห้าครับนะครับกับหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด
ค่ะ อืม หนึ่งร้อยแปดสิบห้าอืม
ส่วนตัวแนวรับนะครับก็อยู่ที่โลเนี้ยนะครับที่ขึ้นมาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดบาทครับ
อืม บำรุงราษฎร์มาเต็มๆเลยนะคะ
ครับตัว ไอ วี แอล ก็ขึ้นมานะครับ
ค่ะสามสิบแปด วันนี้ปิด
สามสิบแปดปิดนะครับก็ก็พ้นเรื่อง warrant ไปนะครับตรงนี้ก็คงขึ้นมาเรื่องตัว
ค่ะ
earning ด้วยแล้วความเชื่อมั่นที่เพิ่มขึ้นด้วยเพราะว่าผู้บริหารเองแปลง warrant เยอะมากนะครับเมื่อวานหมื่นกว่าล้านบาทเนี่ยที่เข้ามาก็ต้องบอกว่าก็ถือว่าเขาทำตามที่เขาเคยพูดไว้นะครับก็เป็นตัวดึงความเชื่อมั่นขึ้นมาแล้วก็จริงๆภาพ
ค่ะ
earning จริงๆมันค่อนข้างน่าจะโอเคอยู่แล้วนะครับสัญญาณของตัวทิศทางกำไรแต่หุ้นเป็นหุ้นที่เล่นในกรอบนะครับเพราะฉะนั้นเหมือนเดิมครับในกรอบแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยคนเล่นสั้นก็ให้ดู
ค่ะ
สามสิบหกจุดเจ็ดห้า ไว้นะครับถ้าหลุดของการ trading ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงครับส่วนตัวต้านด้านบนดูที่บริเวณ
อืม
สามสิบแปดจุดห้า กับ สามสิบเก้า ครับ
ค่ะ
สำหรับ ไอ วี แอล ตัวถัดมา ปอ จี ซี รู้สึกจะเป็นแท่งพักมั้งวันนี้ที่ผมดูอยู่ทั้งวันอ่าเป็นแท่งพักนะครับหลังจากเมื่อวานขึ้นมาเยอะเมื่อวานไปทำไฮที่
พี ที ทีจีซี
เจ็ดสิบ ใช่ครับเจ็ดสิบสามจุดห้า
อืม
นะครับวันนี้ก็คือไปทดสอบ เจ็ดสิบสามจุดห้า ขานี้เป็นขาพักแล้วนะครับในการพักเนี่ยนะครับอาจจะลงมาได้ที่แนวรับ เจ็ดสิบสอง ก่อนนะครับใครยังไม่มีเนี่ยดูแนวรับ เจ็ดสิบสอง แล้วก็ถ้ารับลึกก็ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสองห้า ครับ
โอ้ รับลึก เจ็ดสิบเอ็ดจุดสองห้า
จุดสองห้า แต่ตรงนี้เป็น pattern ขึ้นแล้วนะพี่มอนก็คือรอย่อซื้อครับหุ้นน่าจะค่อยๆซิกแซกขึ้นมาแล้วก็แนวต้านที่เดิมก่อนครับ เจ็ดสิบสี่ แล้วก็ เจ็ดสิบห้า ครับ
ต้านที่ เจ็ดสิบสี่ เนาะ อืม
ครับผมสำหรับ จี สี่
แล้วราคาพื้นฐาน แปดสิบสี่
แปดสิบสี่ ครับอันนี้ที่เราวางไว้ครับผม
อ่าพี่จำได้นะ ราคาพื้นฐานของ จี ซี นะคะ
ครับ
อืม ก็ยัง upside อันนี้ อัพ อัพอัพมาจากเก่าใช่ไหม
E
ตอนแรกบอก เจ็ดสิบสี่ ใช่ป่ะ ของ
เจ็ดสี่คือเล่นตอนแรกเลยพี่มอนเล่นตอนที่มันเต็มแฟร์เต็มแฟร์ในรอบ
ของโนมูระอ่า ค่ะ
รอบที่ขึ้นมาเจ็ดสิบหกตอนนั้นน่ะตอนช่วงประมาณสักเมษาใช่ไหมพี่มอน
อ่าทะลุขึ้นมา
อืม ใช่แล้วพอหลังจากนั้นพอหุ้นเริ่มลงมาเนี่ยนะครับก็มีการปรับมูลค่าพื้นฐานขึ้นนะครับ
อืมปรับใหม่ ค่ะ ค่ะอ่ะ
ครับแล้วก็ถัดมาก็เอ่อตัว อี เอ ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ เมื่อวาน อี เอ ค่ะ
อ่า อี เอ อ่า อี เอ ต้องรู้กันนิดนึงนะครับว่าเล่นสั้นๆก็ดูบริเวณ สามสิบหกจุดห้า นะครับกับบริเวณ สามสิบห้าจุดเจ็ดห้า นะครับไม่ควรย่อหลุดอันนี้คือจุดถอย
สามสิบหก อืม จุดเจ็ดห้า
สามสิบหกจุดห้า สามสิบหกจุดห้า กับ สามสิบห้าจุดเจ็ดห้า ครับสองแนวพี่มอนเอาไว้ถอยนะตรงนั้นครับ
ค่ะ <laughs> ถอยไปละ
ต้องต้องบอกก่อนเอาไว้ถอย
เอาไปถอยนะ
<laughs> เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าคือคือตัวนี้เป็น trading เนี่ยนะครับ
อ่า เพราะมันขึ้นมาละ
เราขึ้นมาแล้วเราเล่นกับ story เรื่องของตัวฟูซี่นะครับแล้วหุ้นแบบนี้เนี่ยนะครับจริงๆแล้วภาพเทคนิคเองเนี่ยถ้าเบรกถ้าเบรกตรงนี้ได้นะครับ
ฟุตซี่อ่า
สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า ได้ผมว่า
อืม
โอ้ภาพเทคนิคน่าจะค่อนข้างดีเหมือนกันนะกับสองบาทก็น่าจะเห็นนะครับขึ้นไปอีก
ราคาพื้นฐานเท่าไหร่ อี เอ นะคะ
อี เอ คือของเราไม่ได้ cover พี่มอนก็
อ๋ออ๋อ ยังยัง
ถ้าจะดูชาร์ตเทคนิคผมก็มองแถวๆสี่สิบถึงสี่สิบสองตอนนั้นนะครับ
เอาคุณกรภัทรเล่นเทคนิคแล้วเหรอ
เอ่อไม่ตัวนี้มันเนื่องจากมันเป็น event play นะครับเรื่องตัวฟุตเอ่อเรื่องตัวใช่เรื่องตัวฟุตซี่คือถ้าเข้าอย่างที่เราคาดประกาศสิ้นเดือนสิงหาเดี๋ยวเราไปลุ้นกันดูนะครับ
เอาอีเวนต์เพลงเหตุการณ์เรื่องราว อ่า ค่ะ
ว่าเข้าไหม
ฟุตซี่นี่ส่วนใหญ่เงินของอะไรคะวะ
นะครับ ฟุตซี่ก็จริงๆดัชนีของตัวยุโรปอ่ะพี่มอน
เงินยุโรปอะฮะ
อืมก็น่าจะเป็นเงินยุโรปน่าจะเข้ามาแต่จริงๆแล้วมันก็เป็น
อ๋อ
benchmark ของเขาอะนะนะครับ พวก อี ทีเอฟ
ค่ะค่ะ
พวก Index Fund ก็จะ allocate เข้ามา ก็ เอ็ม เอส ซีไอ
อืม
ก็ก็เหมือนกัน เอ็ม เอส ซี ไอ ก็ของอเมริกา จริงๆกลางเดือนจะมี
ค่ะ
เอ็ม เอส ซี ไอ ประกาศก่อน แต่ผมเท่าที่ดูเนี่ยไม่มี position หุ้นเข้าดอก ก็เดี๋ยว เอ็ม เอส ซี ไอ กลางเดือนไปดูในเรื่องตัวการเพิ่มน้ำหนักลดน้ำหนักว่ามีตัวไหนบ้าง เดี๋ยวมีข้อมูลด้วยเดี๋ยวแชร์กันอีกทีนึงแต่ว่า
ค่ะ
ตัวฟุตซี่เองเนี่ยนะครับ
ทำไมเอาอี
เราคาด
เอเข้าคะฟุตซี่
เอ่อคือเวลาเขาดูอย่างนี้ครับเราไม่ได้ดูพื้นฐานเลยนะพี่มอนเวลาดูไอ้พวก พวกตัวดัชนีที่เป็น benchmark หนึ่งคือ
ค่ะ
foreign นะครับ foreign limit นะครับว่า room ของตัว foreign เข้าได้มากน้อยแค่ไหนไอ้
อ๋อ limit ใช่ไหมฮะอืม อันนี้เหลือเท่าไหร่อ่ะสองค่ะเชิญค่ะสอง
สองดู สองก็คือเรื่องตัว market cap นะครับไซส์ได้ไหมนะครับสามคือเรื่องตัวสภาพคล่องครับผม
ค่ะ มูลค่า สภาพคล่อง
เออมันเป็นเรื่องตัวเชิงเชิงปริมาณมากกว่าไม่ได้เชิง
อ๋อ
คุณภาพ แต่ว่าถ้าเรามองอีกภาพหนึ่งก็คือหุ้นที่มันขึ้นมาได้ แล้วไซส์มันใหญ่ ส่วนใหญ่แล้วทิศทางของการก็น่าจะค่อนข้างดีนะ
ค่ะ ตัวนี้มี limit foreign เท่าไหร่
คนถึง เล่นมา ตัวไหนครับ
ตัว อี เอ ค่ะ foreign limit ขนาดไหน
ตัว อี เอ ช่วงพี่มอนถามว่านักลงทุนต่างชาติเข้ามา
ใช่ใช่
มาถือครองเนี่ยได้
อ่าได้เท่าไหร่
อีกมากมากน้อยแค่ไหนเนี่ยเดี๋ยวผมดูตัวเลขให้แป๊บหนึ่งนะครับ
อ่า อ่าเข้าจริงเปล่าเปล่า
<laughs>
<laughs> อ่าหรือแอบเข้ามาตั้งนานแล้ว
อ๋อเต็มแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับอุ้ยถ้าเต็มแล้วมาคาดการเข้าคงไม่ใช่แล้วพี่มอน
อ่าแอบเข้าไง
ไอ้นั้นคือถ้าเป็นก็แสดงว่าผิดตั้งแต่โจทย์แรกคงคงคาดการผิดแน่นอน
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
เออเดี๋ยวผมขอดูนิดนึงนะครับ
เอ็นดี บี อาร์ ป่ะดูตรงไหนฮะ
ตัว foreign limit นี่ครับพี่มอน
ของ อี เอ นะคะ
อี เอ ใช่
หุ้นส่วนใหญ่
เอ่อเหลืออยู่นะครับ สิบห้าจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณ ห้าร้อย
ล้าน
เก้าสิบสอง ล้านหุ้นนะครับ
เยอะนะ
ห้าร้อยเก้าสิบสอง ล้านหุ้น ถ้าตีเป็นไทยบาทนะพี่มอนราคาคูณดู เท่าไหร่อ่ะ
คูณให้หน่อยสิ
ตอนนี้ ตอนนี้ราคาเท่าไหร่อ่ะพี่มอน
สามสิบเดี๋ยว <laughs> ตายแล้วมัวแต่เมา
สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้าเนี่ยแหละครับ
เออคูณให้หน่อยคูณหน่อยค่ะคุณกรภัทรสามเจ็ด
นี่ผมก็จะคูณ Excel ผมเจ๊งเลยทันที
เอา Excel คุณกรภัทรคูณห้าร้อยกว่าล้านใช่ไหมอ้าวเดี๋ยวคูณไปเลยค่ะนักทุนเบบีด้วยกัน
ถ้าคูณสามสิบเจ็ดจุดห้า
ห้าร้อยคูณสามสิบเจ็ดจุดห้าค่ะก็เท่ากับ
โอ้
หมื่นแปดพันล้านเลยนะ เงินจะเข้า
ประมาณสองหมื่นสองพี่มอน
เออเออ
สองหมื่นสองนี่คือที่สามารถซื้อได้นะ ไม่ได้บอกว่าซื้อทั้งหมดนะ เดี๋ยวพูดไปแล้ว คนในรายการไปตกใจ เอ่อเอาบอกตัวเลขที่ที่คาดว่าน่าจะเข้ามาอยู่ในกรอบประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยถึงสองพัน ล้านบาทครับ
อ่าพัน ห้าร้อยอ่าถึงสองพันล้านบาทเนาะ
หนึ่งพันห้าร้อยถึงสองพันล้านบาท เออถ้าเป็นจำนวนหุ้นก็ถ้าตีเป็น volume trade ของ อี เอ ปัจจุบันเนี่ย การ adjust ประมาณ ห้า วัน
เท่าไหร่
คือสภาพคล่องเนี่ยประมาณห้า
จ้ะ
วันทำการ
นับนับนะ นับ
เออแต่ว่าตอนนี้เอานี้ก่อนคือลุ้นก่อนว่าเข้าไหมเออคือเราคาดว่าจะเข้านะเราไม่ได้บอกว่าเข้าแล้วต้องต้องคุยกันให้รู้เรื่องก่อน
<laughs> โอเค สมมติถ้าไม่เข้าหุ้นก็ต้องวูบไหมฮะ
ถ้าเกิดมันมีการเก็งเข้ามาคือตอนนี้ผมยังไม่เห็นแรงเก็งจากประเด็นนี้เท่าไหร่เออถ้ามันมีเก็งตัวนี้เข้ามาแล้วไม่เข้าเนี่ยอ่านั่นแหละ
อ๋อค่ะค่ะ ค่ะเมื่อวานพี่เห็นเข้า
ครับก็ค่อยๆดูครับผม
อ่า
ครับผม
เมื่อวานเห็นเข้ามา
ครับ
โอเค อ่าได้
ครับ
มีหุ้นตัวหนึ่งค่ะ พี เอส ที ซีอ่า
ยังเหมือนเดิมครับอยู่ข้างๆเนี่ยครับออกมาในกรอบ
ค่ะ
เล่นทั้งวันอยู่ที่เดิมนะครับ ศูนย์จุดเจ็ดสอง
เออ
แนวรับแนวต้าน ศูนย์จุดเจ็ดหก
เขาบอกงบออกหรือยังคะ
ยังยัง
เขาบอกงบออกสวยป่ะ
งบน่าจะออก กลางเดือน
คาดไว้สวยไหมคะ
เขาเขาไหนพี่ไม่รู้เอาเราคาดไว้ก็เราก็คิดว่ากำไรน่าจะโตคิว
ท่านมหาเทพพี่
คิว เยนเยีย เราคิดว่าจะโต คิว คิว เยนเยียนะครับ
โอเค งบงบ
อีก อีกตัวหนึ่งก็ พี เอ็ม ก็เหมือนเดิมนะครับออกข้างเหมือนกันก็อยู่แนวรับ
ค่ะค่ะค่ะ อืม
สิบเอ็ดจุดสี่ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะครับต้านบนก็สิบสองบาทนะดูกรอบนี้ไว้ก่อนจริงๆดูเหมือนหุ้นพวก
ค่ะค่ะ โอเค
Big Cap พวก Mid Cap เนี่ย perform ดีนะครับพวก Mid Small เนี่ยนิ่งๆไปเล่น
ค่ะค่ะ ค่ะอ่ะ
warrant หมดมั้งผมเห็นไปเล่นกัน warrant เป็นส่วนใหญ่
สดใสสดใสสดใส อ่า
ครับเอามาดูซีรีส์ U ครับผม
เชิญค่ะ
ซีรีส์ U ก็เป็นซิกแซกขึ้นมา เก้าเก้าแปดจุดห้า แล้วนะครับก็เป้าแรกดูที่พันก่อนเป้าถัดไปที่ หนึ่งพันสามร้อย แล้วก็ หนึ่งพันหกจุดห้า
ค่ะ
นะครับหลุด เก้าเก้าห้า stop loss ครับ
ค่ะ
ทองคำ ทองคำ กำลังเป็นการพักนะครับถ้าหลุดหนึ่งสองหกศูนย์ก็หลบออกมาก่อนนะครับคนเล่นลองกรอบบนคือหนึ่งสองแปดศูนย์ครับ
ทองคำ อืม โอเค ตามกรอบนะคะ
ครับ
โอเค ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับผม
บน หนึ่งสองแปดศูนย์ แหมของคุณกรภัทรนี่ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ กับเนื้อหาพื้นฐานแล้วก็เรื่องราวของทางด้านเทคนิคเดี๋ยวนี้จับเทคนิคมาให้ด้วยนะคะ ค่ะอ่ะ เดี๋ยวเราไปดู